Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งที่อ่านจบแล้วแล้วอยากมารีวิวนะครับ ชื่อหนังสือชื่อ The Success Myth Letting Go of Having It All ของคุณเอมมาแกนนอนนะ ถ้าใครคุ้นชื่อนะครับ คุณเอมมาแกนนอนเนี่ยเขียนหนังสือมาเล่มที่ผมเอามารีวิวในรายการผู้ประกอบการวันหยุด เล่มไอ้ Multi Hyphen Method นะครับ เล่มนั้นรีวิวอยู่หลายตอนเลยนะครับ ก็เห็นชื่อแล้วคุ้นคุ้นชื่อนะคุ้นชื่อ แล้วก็เห็นชื่อเรื่องชื่อหนังสืออีกว่า Success Myth ก็แปลว่ามันเหมือนความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับ ความสำเร็จอะ่ะก็เลยหยิบมาอ่าน อ่านแล้วก็ได้ไอเดียนะคือประเด็นของหนังสือก่อนนะครับ ประเด็นหนังสือเป็นประมาณว่าคนชอบคิดว่าถ้าเราจะสำเร็จเราจะมีความสุข เราสำเร็จแบบมีเงินเยอะๆ เราจะดีอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ แต่เขากลับไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะเขาก็เลยหยิบหนังสือเล่มนี้มาเขียน ก็เหมือนเดิมครับ เขียนแล้วผมก็อ่านแล้วผมก็ได้ไอเดียทั้งหมด สิบสาม ข้อก็เอามารีวิวในตอนนี้นะครับ อันแรกเลย ไม่มีสูตรสำเร็จสำหรับความสำเร็จของแต่ละคน เราต้องหาสูตรสำเร็จด้วยตัวเราเอง จริงครับ เอาอย่างแรกก่อนนะครับ คือนิยามของความสำเร็จก็ไม่เหมือนกันละ เมื่อเมื่อนิยามไม่เหมือนกัน มันก็เหมือน destination หรือเป้าหมายเราเราแตกต่างกันเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางที่ไปถูกสู่เป้าหมายเนี่ย มันก็คงคงจะต้องเป็นคนละเส้นทางกัน ถึงแม้ว่านะนิยามความสำเร็จเราเหมือนกัน สมมุติเรานิยามความสำเร็จคือรวยแล้วกัน เหมือนกันเลย เหมือนกันเป๊ะเลย แต่เส้นทางไปสู่ความรวยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ถามว่าทำไมไม่เหมือนเพราะความถนัดความชอบอะไรต่างๆ เราต่างกันนะ มันถึงมันถึงก๊อปปี้กันได้ยากนะ บางคนเห็นคนอื่นทำธุรกิจแบบนี้เนี่ย เฮ้ยทำไมเขาทำแล้วรวยทำไมเราทำแล้วไม่รวย เพราะว่าความชอบไม่เหมือนกัน ความถนัดไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็หาเส้นทางของตัวเองให้เจอครับ อันนี้เป็นข้อคิดข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองครับ ลองถามตัวเองว่าลักษณะใดที่จำเป็นต่อความสำเร็จของเราอ่ะหยุดตรงนี้ก่อน คืองี้ คือ เราอยากเป็นอะไรก่อนเนาะสำเร็จคืออะไรก่อน แล้วเสร็จแล้วเนี่ย สมมุติว่าเราอยากจะเป็น ซี อี โอ ความสำเร็จเราคือ ซี อี โอ คุณไปค้นเลยว่าคนที่จะมาเป็น ซี อี โอ ได้เนี่ยต้องมีลักษณะแบบไหน อันอย่างเงี้ยคือสิ่งที่คุณต้องการ นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากเป็น ซี อี โอ เนี่ย คุณไปดันทำตัวเหมือนกับเส้นทางของการไปสู่ ซี อี โอ เนี่ย มันก็ทำไปมันก็ไม่ได้ช่วยของคุณเยอะไงนะครับ อีกอันนะครับคือเราดูสิ่งที่เราถนัดวิธีการก็คือ ดูว่า อะไรที่เรามักจะทำสำเร็จอยู่เสมอทำที่ไรแล้วทำได้ทุกทีเลย บางคนสอนเก่งเนี่ยสอนที่ไรได้ประเมินดีได้สอนยอดเยี่ยมทุกทีนี่คืออะไรที่เราทำสำเร็จอยู่เสมอ หรือสถานการณ์แบบไหนที่เราเราทำอะไรมักจะสำเร็จ คือเขาจะให้เราดูดูที่อะครับว่าถ้าเกิดคุณได้ไปพูดบนเวทีใหญ่ๆเนี่ยคุณจะแบบมีพลังแล้วคุณก็จะพูดจับใจแล้วคนก็จะชอบคุณมากสถานการณ์แบบนี้พาตัวเองไปบ่อยๆ เพราะว่าถ้าเราจะสำเร็จแบบนั้นเนี่ยนะมันจะมันจะทำได้ง่ายนะครับ ตรงข้ามนะถามมีคำถามว่าอะไรคือความคิดที่ยับยั้งความสำเร็จของเรา แปลว่าบางทีที่เราไม่สำเร็จไม่ใช่แหละเพราะเราบอกตัวเองว่าเราทำไม่ได้ เราไม่สำเร็จหรอกเราไม่มีคุณสมบัติบางอย่าง บอกตัวเองซ้ำๆตัวเองก็เชื่อฮะ ขนาดคนอื่นบอกเราเรายังเชื่อเลยนี่ตัวเองบอกตัวเองจะไม่เชื่อได้ไงใช่ไหมไอ้พวกนี้บางทีมันเป็นความคิดที่ยับยั้งความสำเร็จ ดังนั้นคำถามมีคำถามหนึ่งในในข้อนี้นะครับผมผมอ่านมาสรุปมาเนี่ยเขาบอกถ้าเราอยากเปลี่ยนอะไรได้หนึ่งอย่างเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนอะไร บางทีมันไม่ต้องเป็นอะไรใหญ่โตเนี่ยบางทีมันเป็นแค่ความคิด บางทีมันเป็นแค่การกระทำบางอย่างเนี่ยที่เราอยากเปลี่ยนแปลง อันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่อยากประสบความสำเร็จนะครับ ข้อ สาม ครับ ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอไป บางทีสิ่งเล็กๆในแต่ละวันที่ทำให้เรามีความสุขก็เป็นความสำเร็จได้แล้ว จริง ๆ เหมือนคุณเอมมาแกนนอนเนี่ยเขาเขาไขว่คว้าหาความสำเร็จแบบที่คนส่วนใหญ่คิดก็คือได้รับรางวัลมีคนติดตามเยอะได้เงินเยอะอะไรเงี้ยเขาบอกบางทีเนี่ยไปถึงตรงนั้นแล้วเขารู้สึกว่างเปล่า พูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าใครที่ได้รับรางวัลได้เงินเยอะคนติดตามเยอะจะรู้สึกแบบเดียวกันเหมือนกันหมดนะมันมันไม่มี one size fit all หรือว่ามันไม่มีอะไรที่แบบเฮ้ยถ้าคนนี้เป็นทุกคนก็ต้องเป็นไม่ใช่ แต่คุณเอมมาแกนนอนกลับมาบอกว่าจริงๆเนี่ยได้ดื่มกาแฟได้ใช้ชีวิตประจำวันได้อยู่กับคนที่เรารักอะไรเงี้ยมันคือความความสุขเล็กๆเนาะ แต่มันสะสมแล้วมันคือความสำเร็จ ผมผมเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่แต่ก่อนผมเคยนิยามเอาเล่าเรื่องธุรกิจให้ฟังแล้วกัน ผมชอบอ่านหนังสือสตาร์ทอัพมาก ถ้าใครย้อนกลับไปสักประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ย ผมจะพูดถึงเรื่องสตาร์ทอัพเยอะมากเลย growth เร็วๆทำยังไงนู่นนี่นั่น ซึ่งไม่ได้ผิดนะครับ บอกไว้ก่อนสตาร์ทอัพไม่ได้ผิดเลย แต่ผมมีความตื่นเต้นกับการเติบโตอย่างแบบ ห้าเท่า สิบ เท่าอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้นะ ความสนใจเรื่องนั้นยังมีอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ว่าหายไปเลยไม่ไม่มีเลย ยังมีอยู่แต่ว่าน้อยลง เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นธุรกิจที่ผมชอบนะธุรกิจแนว ถ้าขออ้างของชื่อของอาจารย์เกตก็คือแนวริเนนก็คือแบบ ยั่งยืนอยู่เป็นร้อยปีและสร้างความสุขให้ผู้คนเนี่ยอันนั้นคือคือความสำเร็จของผมในในเชิงธุรกิจนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันมันไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งใหญ่เสมอไป แต่ถ้าใครอยากที่จะแบบ โตสิบเท่าร้อยเท่าผิดไหมที่คิดแบบนี้ไม่ได้ผิดนะแต่มันไม่ได้แปลว่าต้องเป็นแบบนี้นะครับ ข้อสี่นะครับ ลองถามตัวเองว่าวันที่สมบูรณ์แบบของเราเป็นอย่างไร ถ้าสมมติว่าไม่มีอะไรมาขวัดขัดขวางเราทั้งสิ้น คือพอพูดถึงวันสมบูรณ์แบบไม่ได้หรอกเดี๋ยวต้องไปทำงานอะไรเงี้ยไม่เอาตัดตัดข้อจำกัดไว้หมดเลยวันที่ perfect ที่สุดมันคืออะไร จริงๆสำหรับผมผมเคยเล่าให้ฟังอยู่เหมือนกันนะว่าสมบูรณ์แบบของผมคือวันที่ตื่นเช้ามาไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องรีบร้อนในการเดินทางนะครับ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นวันหยุดใช่ไหมแล้วไม่ได้มีอะไรที่จะต้องรีบทำนะ แล้วก็กินข้าว อ่านหนังสือ ดูทีวี เล่นกับลูกกับภรรยากับครอบครัว ออกกำลังกาย แล้วก็อ่านหนังสือนอนอะไรเงี้ย มันเป็นวันที่แบบ basic มากเนี่ยนี่คือ perfect day ของผมนะ ก็ซึ่งไม่จำเป็นต้องเหมือนใครใช่ไหมคนอื่นก็ไม่เอาเราต้องไปเจอกับเพื่อนต้องไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ ข้อที่ห้าครับ ลองถามตัวเองว่าอะไรที่เราคิดว่าถ้าเราได้แล้วจะมีความสุข แต่จริงๆ พอเราได้สิ่งนั้นมาแล้วมันกลับไม่มีความสุขเหมือนกับที่เราเคยคิดไว้คำถามข้อนี้เป็นคำถามเตือนใจครับ ก่อนที่คุณจะไปไขว่คว้าอะไรที่แบบว่าใช้พลังใช้แรงกายแรงใจ ใช้เวลาเนิ่นนานเนี่ยเชื่อไหมครับว่าบางทีเนี่ยเราคิดว่าเราอยากได้รถเฟอร์รารี่สักคันเนี่ยถ้าวันได้ขับเฟอร์รารี่ฉันจะมีความสุขมากๆเลย ไม่ได้ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่เฟอร์รารี่นะผมแค่ยกตัวอย่าง ขับมีความสุขไม่มีฮะแต่สองวันหายเฉยๆละปกตินะอันนี้อันนี้เล่าให้ฟังนะครับ อะไรที่มันเป็นสิ่งของมักจะมีลักษณะแบบนี้เราได้ iPhone รุ่นใหม่เราจะมีความสุขมากเลยมีไหมมีครับ แต่ได้สักพักหนึ่งคุณจะรู้สึกธรรมดา แล้วบางอย่างมันเป็นสิ่งที่ใหญ่โตอย่างเช่นสมมติ Ferrari คันหนึ่งตั้งหลายสิบล้านเนี่ยคุณอาจจะต้องเก็บเงินแบบ ยี่สิบ ปีอะไรเงี้ยซึ่งคุณเหนื่อยนะแต่ว่ามันเอาไปแลกกับสิ่งที่คุณอาจจะยังคือคือคุณคุณคิดว่าคุ้มค่านะเวลานั้นนะจริงๆมันอาจจะไม่คุ้มก็ได้ คือไม่ได้พูดว่าห้ามซื้อรถไม่ได้พูดว่าห้ามซื้อบ้านห้ามห้ามมีความฝันแบบนั้นมีได้นะครับ แต่ว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยต้องต้องต้องคิดไว้ล่วงหน้าเหมือนกันว่าเราได้มาครอบครองแล้วเราอาจจะไม่ได้รู้สึกดีขนาดนั้นอ่ะถ้าเป็นรูปธรรมเป็นพวกนั้น ถ้าเป็นนามธรรมก็เป็นเหมือนกันนะบางทีบางคนคิดแบบว่า ถ้าตัวเองได้เป็น ซี อี โอ เนี่ยคงเป็นวันที่เรามีความสุขที่สุด ก็คงก็คงใช่วันนั้นอาจจะมีความสุขจริง ๆ แต่ว่าไปไปมาๆมันอาจจะไม่ได้สุขเหมือนอย่างที่เราคิดนะบางทีคิดในใจว่าไม่ใช้เวลาตั้งเป็นสิบปี ยี่สิบ ปีนะกว่าจะไต่มาถึงตำแหน่งนี้ได้เนี่ยโหแบบนอนตีสองทุกวันอะไรเงี้ยแต่มาถึงตำแหน่งนี้มันไม่ได้มีความสุขอย่างที่เราคิดก็ได้นะเพราะนั้นเขาถึงชื่อ success myth ไงมันเป็นความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความสำเร็จ ก็ต้องลองดูว่ามันมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ ข้อ หก ก็คอนเซปต์คล้ายๆคล้ายๆเดิมนะฮะบางทีเราไม่จำเป็นต้อง productive ตลอดเวลาครับ ใจดีกับตัวเองบ้างพักผ่อนบ้างครับ กระแสสังคมเดี๋ยวนี้เนี่ยหนังสือพอดแคสต์หรืออะไรต่างๆ แล้วรวมทั้งผมด้วยเนี่ย ผมก็พูดหนังสือที่เกี่ยวข้องกับ productivity ทำน้อยให้ได้มากอะไรเงี้ย บางทีถ้าเกิดมันเอียงไปทางเยอะเกินไปเนี่ย มันก็ไม่ไหวนะ มันก็ลากตัวเอง ใจดีกับตัวเองมากฮะ บางทีบางคนรู้สึกเหมือนเป็น workaholic อะผมก็เคยเป็นนะ หยุดทำงานปุ๊บรู้สึก guilty เลย ไม่ครับ จริงๆแล้วคุณควรพักผ่อนมั้ง คือคือคือคำพูดพวกนี้เนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ apply กับทุกคนนะ ต้องบอกว่า โอ้ผมนอนทั้งวันแล้วอาจารย์ให้ผมนอนอะไรอีกอะคือถ้าเกิดคุณเอียงมาแบบว่าคุณพักผ่อนสุดๆแล้วเนี่ย คุณก็ควรจะ productive บ้าง แต่ถ้าเกิดคุณแบบไม่ได้นอนเลย คุณนอนตีสองตีสามทุกคืนเนี่ย คุณก็ควรหยุดบ้าง คือคือคือผมพูดพอดแคสต์มันก็พูดยากนะไม่ผมไม่ผมพูดกับคนเยอะอะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันนะบางคนบอกโหอาจารย์จะมันจะอะไรใจดีขนาดนั้นนะผมก็แทบจะไม่ได้ทำงานอยู่แล้วนะวันๆอะไรเงี้ย ก็อันนั้นก็ต้องข้ามข้อนี้ไปนะครับ เพราะคุณใจดีกับตัวเองมากเกินไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ข้อ เจ็ด ครับ ตัวเราไม่ใช่งานที่เราทำทั้งหมด ถามตัวเองว่าเราเป็นอะไรนอกเหนือจากการทำงานของเราบ้างนะ พยายามสร้างขอบเขตระหว่างงานกับบ้านของเรา เวลาเขาถามว่าคุณคุณ who are you เนี่ยภาษาอังกฤษนะ ภาษาไทยมันอาจจะคุณเป็นใคร ไม่ค่อยมีใครถามเราเนาะ แต่ว่า who are you เนี่ยเราจะตอบคำถามนี้ด้วยอาชีพ I am a teacher อะไรเงี้ย ผมเป็นคุณครู ผมเป็น I am university professor เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย เราจะตอบคำถามนี้เป็นงานนะ เพราะนั้นเราเราชอบเอางานมาเป็นตัวเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้อยคนที่จะตอบแบบนี้นะ Who are you? I am a father คือคุณคือใคร ผมคือพ่อ ไม่ไม่ค่อยมีคนตอบแบบนี้สังเกตไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราต้องนิยามตัวเองเหมือนกันนะว่ามันไม่ใช่ว่าเราเป็นผมไม่ได้เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอย่างเดียวนะ ผมเป็นพ่อ ผมเป็นลูก ผมเป็นสามี ผมเป็นพี่อะไรเงี้ย คือคือหาหาความสำคัญตรงนั้น แล้วก็บ้านกับงานเนี่ยพยายามทำให้มันมี boundary อ่ะเป็นไปได้อย่าพยายามเอางานมาทำที่บ้านนี่เตือนตัวเองด้วยนะครับ เพราะทำประจำแต่ก็ไม่ใช่เอาเรื่องที่บ้านไปไปไปอยู่ที่ทำงานไม่ทำงานคุยแต่เรื่องที่บ้านเนี่ยมันก็ไม่มีขอบเขตไม่ดีนะครับ ข้อ แปด ครับ เราไม่จำเป็นต้องเหมือนใครครับ อย่าไปเทียบเปรียบเทียบคนอื่นแล้วทำให้เรารู้สึกอิจฉา เรามีความสุขกับความสำเร็จเล็ก ๆ ของเราได้ ก็เราเคยคุยกันมาบ่อยครั้งฮะ แล้วโลกเดี๋ยวนี้มันมันเปรียบเทียบกันง่ายจากการดูในโซเชียลมีเดีย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณดูโซเชียลมีเดียเนี่ยดูได้นะครับ แต่ผมเคยเคยพูดถึงเรื่อง passive happiness ไปแล้ว คือดูแล้วต้องมีความสุขไปกับเขา ไม่ใช่ดูแล้วไปอิจฉาเขา ถ้าอิจฉาเนี่ยคุณเครียดนะ แล้วคุณรู้สึกว่าทำไมคนนี้แต่ก่อนมันจนกว่าเรา เดี๋ยวนี้ทำไมมันรวยกว่าเรา ไอ้นี่ตอนเรียนหนังสือเรียนสู้เราไม่ได้ทำไมตอนนี้ตำแหน่งมันสูงกว่าเรา คุณจะเทียบแบบนี้แล้วคุณจะไม่มีความสุขเลย จริงๆความสุขอย่างที่บอกไม่จำเป็นต้องเป็น ซี อี โอ ไม่จำเป็นต้องรวยนะ ความสุขเล็กๆของเรา เราก็มีความสุขได้ฮะเราวันนี้ได้ได้ได้ดื่มกาแฟอร่อยๆ ความสุขแล้วฮะ ผมถึงเชียร์อีกครั้งแล้วกันครับ เขียน gratitude journal ฮะผมเขียนทุกวัน วันนี้ได้ไปตีแบดผมผมยังเป็น gratitude เลยขอบคุณที่ได้ไปตีแบดได้ออกกำลังกายนะ ขอบคุณได้คุยกับลูกชาย ขอบคุณได้ได้ได้ทักไลน์ไปหาลูกสาว ขอบคุณที่ได้กอดภรรยา ขอบคุณที่ได้เดินเล่นกับแม่กอดคุณแม่ผมผมมีความสุขเล็กๆแบบนี้ได้ ซึ่งซึ่งแบบเนี้ยเราเรามีได้ทุกวันนะ ข้อ เก้า ครับ ถามตัวเองดีๆว่าเงินมากแค่ไหนถึงเรียกว่าพอสำหรับเรา และยังมีความสำเร็จอะไรบ้างที่เรายังไม่ได้ที่ที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเงิน เอาเอาอย่างแรกนะ ผมไม่ได้บอกว่าเงินไม่สำคัญนะ แต่คุณต้องถามตัวเองว่าเงินคุณต้องการเงินขนาดไหนหรอ ขนาดไหนเหรอที่คุณจะมีความสุขได้อะ คนทั่วๆไปเนี่ยเราไม่ได้ต้องการเงินเป็นแบบ แสนล้านหมื่นล้านอะไรเงี้ย คุณไม่ต้องการขนาดนั้นหรอก เงินเนี่ยสำคัญครับ ถ้าคุณไม่มีเงินคุณแย่แน่ แต่มันแค่ไหนอะ แค่ที่แบบเราพอใช้ชีวิตได้ ผมจำได้อาจารย์สกอตต์กาลเวย์เนี่ยเขียนหนังสือเรื่องเกี่ยวกับ happiness เนี่ย จำจำชื่อเป๊ะๆไม่ได้นะ Algebra The Algebra of Happiness มั้ง อาจารย์เขาบอกว่าเขาทำงานหนักมาจนถึงจุดหนึ่งคือเขาต้องเป็นทั้งอาจารย์แล้วเขาเป็นผู้ประกอบการด้วยเนี่ย แล้วเขาทำงานหนักมาถึงจุดหนึ่งเขาถามตัวเองว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำไปเพื่ออะไรเนี่ย คือเขาบอกเขาอยากได้เงินเขาอยากได้เงินเพิ่ม แต่ว่า เงินมันมันถึงจุดหนึ่งที่แบบได้เพิ่มไม่ได้ทำให้เขามีความสุขเพิ่มขึ้นเลยนะ เพราะว่าไอ้สิ่งที่เขาอยากได้เขาก็ได้แล้วอะไอ้สิ่งที่เขาอยากซื้อเขาก็ซื้อแล้วอะ ที่เหลือเนี่ยมันคือตัวเลขในบัญชีในแบงก์อย่างเดียวเลย เขาก็ทำงานจนกระทั่งแบบต้องกลับมา ดูความสัมพันธ์กลับมาเรื่องของครอบครัวอะไรเงี้ย แล้วคำถามที่ที่ที่ติดกันน่ะความสำเร็จอะไรบ้างของเราที่ไม่ได้เกี่ยวกับเงินเยอะนะครับ เผลอๆเนี่ยให้ความรู้สึกมากกว่าเงินด้วย เน้นอีกทีไม่ใช่เงินไม่สำคัญ เงินสำคัญแต่ว่าต้องแบ่ง เวลาอยู่กับลูกมันคือความสำเร็จนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันคือความสำเร็จ สังเกต โอ เค อาร์ ผมเนี่ยจะมีข้อหนึ่งคือ เวลาที่เราจะใช้กับครอบครัว นั่นคือความสำเร็จผมนะ ไม่ใช่ว่าจะต้องงานอย่างเดียวตำแหน่งอย่างเดียววิจัยอย่างเดียวเงินอย่างเดียวอะไรมันไม่ได้เกี่ยว คือไม่ใช่มันเกี่ยวแต่ว่ามันไม่ได้ทั้งหมดในชีวิต ข้อ สิบ ความทะเยอทะยานของเราเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เช่นเดียวกับคำว่านิยามของคำว่าความสำเร็จ ความทะเยอทะยานที่เรามีอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานเสมอไป แน่นอนแต่ก่อนอยากเป็น ซี อี โอ ไม่ผิดนะครับ ไม่ต้องไปรู้สึกแย่รู้สึกผิดไม่ใช่ฮะ ถูกครับ แต่เราเปลี่ยนได้ฮะ สังเกตตัวผมอะผมผมก็เปลี่ยนนะครับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟัง แต่ก่อนอยากแบบโตสิบเท่าร้อยเท่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ฮะ นิยามความสำเร็จมันก็เปลี่ยนได้ครับ แล้วจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องพวกนี้ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องงานอย่างเดียวนะ ได้อยู่กับครอบครัวได้มีคนรักได้พวกนี้ได้หมดเลยนะครับ อ่ามาถึงข้อที่สิบ สิบเอ็ดนะครับ ลองถามตัวเองว่าอะไรที่รบกวนจิตใจเรา แล้วถามตัวเองว่าสิ่งนั้นมันจริงอย่างที่เราคิดหรือไม่ เห็นอกเห็นใจตัวเองเหมือนกับ เราเห็นอกเห็นใจเพื่อนเรา คือบางทีเนี่ยเป็นคนมีหลายคนนะที่ชอบกล่าวว่าตัวเองนะ แล้วก็รบกวนจิตใจฉันมันเลวไว้ฉันมันแย่มากฉันมันนู่นนี่นั่น จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้เลวนะ ต้องถามตัวเองนะครับ ว่ามันคือความคิดหรือความจริงนะครับ ฉันเป็นคนไม่ได้เรื่องเนี่ยจริงหรือเปล่าเอาจริง ๆ เลยแบบถามตัวเองจริง ๆ เลยก่อนที่จะ emotional emotional คือใช่สิฉันมันไม่ได้เรื่อง แบบใช้อารมณ์อย่างเดียวเนี่ยถามจริงว่ามันมันไม่ได้เรื่อง คือมนุษย์เราไม่มีใคร perfect มนุษย์เราไม่มีใครที่แบบ perfect ทุกอย่างดีทุกเรื่อง ร้อยเรื่องเนี่ยมันอาจจะมีแย่อยู่ สอง เรื่องแต่เราชอบไปโฟกัสเรื่องที่แย่ไงไอ้เก้าสิบแปด เรื่องที่เราทำได้ดีอะที่เราเป็นคนดีอะที่เราแบบเราไม่คิดไง เราไปคิดเรื่องที่แย่แล้วเราก็บอกเราไม่ได้เรื่อง คือคุณเหมามันเลยอ่ะสอง สองจากร้อยเนี่ยชนะ เก้าสิบแปด จากร้อยอ่ะจริง ๆ มนุษย์เป็นแบบนั้นนะครับ หลายคนเป็นแบบนั้น เพราะนั้นเนี่ย นึกถึงว่าเป็นเพื่อนเนาะ เวลาเพื่อนทำอะไรแย่ๆเนี่ยคุณด่าเพื่อนเลยว่าฉันเลิกคบแกฉันแกเร็วมาก ไม่นะ ปกติเราจะเห็นอกเห็นใจเขานะ บอกว่าโอเคนะผิดไปแล้วเราเริ่มใหม่ได้ใช่ปะ คือคือถ้ามันไม่ใช่เรื่องผิดที่มันร้ายแรงสุดสุดสุดขีดเนี่ยคุณคุณก็จะเตือนเพื่อนแหละ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคุณจะยังคบเขาต่อ เพราะอะไร เพราะเขามีสิ่งที่ดี เก้าสิบแปด เรื่องไง สิ่งที่แย่เขามีอยู่ สอง เรื่องเนี่ย นะครับ แล้วเราให้ให้ให้กำลังใจเขาด้วยซ้ำทำแบบนั้นกับตัวเราเองบ้างนะครับ ข้อ สิบสอง ครับ ถามตัวเองว่าอะไรที่มันไม่ work สำหรับเราครับ อะไรที่เราควรเราให้คุณค่าในชีวิตเรา คือหลายอย่างเนี่ยทำไปไม่เคยถามตัวเองครับทำซ้ำๆอย่างนั้นแหละ แล้วจริงๆมันไม่เคย work เลยนะ การทำแบบนี้การเอาชนะกันนะยกตัวอย่างนะเป็นคู่ชีวิตอันนี้อันนี้แค่ยกตัวอย่างขึ้นมาเฉยๆนะครับ แล้วชนะเถียงกันจนชนะเนี่ย แล้วมันไม่มีใครชนะนะแพ้หมดทั้งคู่อะเพราะอะไรเพราะทะเลาะกัน ถามว่าอย่างเงี้ยมัน work สำหรับเราหรือเปล่า อะไรที่เราให้คุณค่าในชีวิตเราเราเอาเอาเอาชัยชนะ เราชนะสามีหรือชนะภรรยาเรานี่คือคุณค่าชีวิตเราจริงไหม หรือจริงๆแล้วคุณค่ามันคือความรักความเข้าใจ คือคือต้องถามตัวเองอยู่เรื่อยๆนะไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์นะหลายๆเรื่องนะฮะ อะไรที่มันไม่เคย work เลยอ่ะจะได้จะได้หยุดทำไง แล้วอะไรที่เราให้ความสำคัญสูงสุดนะ อันสุดท้ายครับข้อที่ สิบสาม นะครับ เขาบอกว่าแทนที่เราอ่ะจะเขียน to do list to do list ก็คือรายการของงานที่จะต้องทำเขาบอกว่าให้เขียน have done list คืองานที่ทำเสร็จแล้ว บางที to do list เนี่ยมันมันไม่มีวันจบจบนะ แต่ก่อนผมเคยคิดนะว่าเออเขียน to do list แล้วมันก็จะได้เสร็จเสร็จเสร็จไม่มีครับ มันจะเติมเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย to do list มันทำได้ทุกวันเนี่ยเพราะแต่ละวันมันจะมีงานใหม่ๆให้เราทำบางทีมันท้อเหมือนกันนะเหมือนเหมือนเราเป็นคนไม่ได้เรื่องทำอะไรไม่เสร็จสักอย่างไม่ใช่นะ จริงๆไอ้ have done list เนี่ยคือเพียบเลยนะครับ งานวิจัยก็ทำเสร็จแล้ว สอนก็เสร็จแล้วนู่นโหเราทำอะไรหลายอย่างเสร็จสำเร็จลุล่วงนะบางทีลองลองมองแบบนี้ แล้วมองในมุมของชีวิตเนี่ย มันมันมีหนังสือเหมือนกันครับ The Gap and the Gain มีคนคนแต่งคนหนึ่งชื่อแดนซูลิแวนอีกคนหนึ่งจำไม่ได้เนี่ย คือเขาบอก The Gap เนี่ย เขาจะมองแค่ว่าตัวเราเทียบกับตัวเราในอุดมคติ แล้วเราจะมี gap เสมอคือทำไมฉันไม่ได้ทำอย่างนั้นทำไมฉันไม่ทำอย่างนี้ทำไมนู้นทำไมเต็มไปหมดเลย เราจะมี gap เสมอแล้วเราจะไม่มีความสุข The Gain คือมองตัวเราวันนี้กับตัวเราเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว หรือตัวเราเมื่อตั้งแต่เกิดอะ ว่าเรามาไกลมากนะ เราทำอะไรสำเร็จมาเยอะมากนะครับ ผ่านอุปสรรคผ่านอะไรเยอะมาก แล้วเราจะมีกำลังใจนะครับ ก็หนังสือนะ The Success Myth ของคุณเอมมาแกนนอนเข้าใจว่ายังไม่มีแปลแหละ เพราะว่าเพิ่งออกมาไม่นานนะครับ ผมซื้อมาจากร้านคิโนกุนิยะนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันในส่วนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.